วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างสัญลักษณ์จริงๆในมือจริงๆกันบ้างนะคะ ว่ามีความหมายอะไรกันบ้างค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะที่อยู่บนเนิน อยู่บนเนินจันทร์ หมายถึงการปกป้องคุ้มครองค่ะ ให้ พ้นจากอันตรายและอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุทางน้ำ เพราะในมือนี้นะคะ มีกากบาท มีกากบาทอยู่บนเนินจันทร์นะคะ ก็มีโอกาสที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้ค่ะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ ที่อยู่บนเส้น ที่อยู่บนเส้นสมอง นั่นหมายถึงการได้รับการปกป้องคุ้มครอง ที่จะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่มากระทบทำให้หัวล้างข้างแตกหรือว่าอุบัติเหตุที่มากระทบถึงสมองนะคะ เช่นการผ่าตัดสมองหรือแม้แต่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เช่นโรคอัลไซเมอร์ โรคแพนิค โรค ความจำเสื่อมนะคะ หรือจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสมองประสาทต่างๆ ก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ ถ้าเป็นโรคใดโรคหนึ่งก็จะมีโอกาสรักษาหายนะคะ ส่วนสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่อยู่ระหว่างเส้น สมองกับเส้น ใจนะคะ สัญลักษณ์นี้มีความหมายคือการมีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หมายถึง เคหสถานบ้านเรือนที่เจ้าของมือเนี่ยจะได้ครอบครองนะคะ ก็คือเป็นคนที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ V Victory นะคะ V Victory ที่อยู่บนเนินเสานะคะ ใต้นิ้ว กลาง นั่นหมายถึงชีวิตบั้นปลายที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีหลักมีฐาน มีฐานะที่มั่นคง นั่นเองนะคะ บั้นปลายดี มีทรัพย์มีสมบัติ สัญลักษณ์ตรีศูลนะคะ ที่อยู่บนเนินอาทิตย์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี การมีโชคนะคะ การถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลใหญ่ได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน การที่จะทำอะไรแล้วก็มีชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง มีทรัพย์มีสมบัติรวมถึงความโชคดีต่างๆ อำนาจวาสนาบารมี การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ มีชื่อเสียงที่ดี ไม่ว่าจะทำงานด้านการบันเทิงหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ สาธารณชนต่างๆเนี่ยถือได้ว่าทำแล้วรุ่งนะคะ ได้รับความนิยมมี เอฟ ซี สูง มี เอฟ ซี เยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มักจะมีโชคเข้ามาอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะความสำเร็จหรือโชคลาภที่มาแบบไม่คาดฝันนะคะ เช่นการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะ หรือการที่ได้รับการคัดเลือกหรือเลือกตั้งนะคะ ให้ได้เป็นผู้นำหรือได้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นที่เชิดหน้าชูตา มียศถาบรรดาศักดิ์ มีชื่อเสียงที่ดีนะคะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยม สัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่บนเส้น ที่อยู่บนเส้นชีวิตนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึง ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ยิ่งถ้าอยู่ใกล้ๆต้นเส้นนะคะ หมายถึงว่าจะได้ จะได้ทรัพย์ได้สมบัติได้ความสำเร็จได้เงินทองตรงเนี้ย ตอนอายุน้อยๆนะคะ อายุไม่เกินไม่เกินสี่สิบเนี่ยนะคะ อาจจะมีโชคได้บ้านได้ที่ดินได้รถ คันใหญ่หรือทำธุรกิจลงทุนในช่วงนี้นะคะ ไม่เกินสี่สิบอ่ะจะประสบความสำเร็จได้กำไรงาม หรืออาจจะได้รับมรดกถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้นะคะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งนะคะ ต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าในชีวิตนี้ในชีวิตบนเส้นชีวิตตรงนี้นะคะ มีเส้นที่แยกออกมาทางเนินจันทร์นะคะ เส้นกิ่งก้านสาขาที่แยกออกมาทางเนินจันทร์นั่นหมายถึงการเดินทางค่ะ แล้วถ้าอยู่ตรงกลางเส้นนะคะ กลางเส้นชีวิตหมายถึงตรงช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีจะได้เดินทาง ได้เดินทางไปในต่างประเทศนะคะ และถ้ายิ่งมีเส้นจากเนินจันทร์เข้ามาอยู่เยอะๆเข้ามาเชื่อมเส้นวาสนาเนี่ยนั่นยิ่งหมายถึงว่าอาจจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือการได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศ หรือการที่จะได้พบรักนะคะ ในต่างแดนได้ไปมีครอบครัวนะคะ ในต่างประเทศนะคะ ส่วนเส้น เส้นชีวิตนะคะ แล้วก็มีเส้นห้อยเข้ามาลักษณะแบบนี้ เรียกว่าเป็นคนมีภาระที่จะต้องดูแลนะคะ อาจจะต้องดูแลคนภายในบ้าน เงินทองที่หามาได้ก็จะต้องมาจับจ่ายใช้สอย ดูแลคนภายในบ้าน เป็นคนที่เรารัก เป็นคนที่เราผูกพัน เป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับเราค่อนข้างแน่นแฟ้นนะคะ เขาถึงมาเกาะอยู่บนเส้นชีวิตของเราให้เราต้องดูแล อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่สองช่วงนะคะ ตรงช่วงวัยต้นชีวิตนะคะ ตั้งแต่แรกๆมาจนถึงอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะมีภาระอาจจะต้องดูแลคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพอมาตรงปลายเนี่ย หลังอายุ ห้าสิบ ไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องแบบดูแลบุตรหลานบริวารลูกๆหลานๆนะคะ อืม ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีภาระนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าจะดูว่ามีบุตรเลี้ยง เอ่อ เขาเรียกว่ามีบุตรพึ่งพาได้หรือเปล่า เราจะดูบริเวณ เอ่อ เส้นตรงนี้นะคะ ที่ออกมาจากเส้น ข้อมือตรงนี้นะคะ เป็นเส้นที่ตั้งขึ้นไป ถ้าเส้นที่ตั้งขึ้นไปตรงข้อมือเนี่ย เป็นเส้นที่ตั้งขึ้นตรงๆ นั่นหมายถึงการมีบุตรพึ่งพาได้ ลูกพึ่งพาได้ แต่ถ้าเส้นนี้มันคดคดงองอไม่สวยเนี่ย แสดงว่ามีลูกเป็นภาระนะคะ มีลูกพึ่งพาไม่ได้ เป็นภาระนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าตรงปลายเส้น ปลายเส้นชีวิต ปลายเส้นชีวิตมีสัญลักษณ์รูปปลา ปลาจะต้องมีหางนะคะ ถ้าปลาไม่มีหางเรียกว่าเกาะ หนึ่ง นี่ก็ นี่ก็ใช่ ตัวนี้ก็หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็มีหาง ตรงนี้ก็หนึ่งตัวนะคะ การที่มีปลา มีปลาอยู่ที่ปลายเส้นชีวิตหรือบริเวณเนินจันทร์ นั่นหมายความว่าชีวิตในช่วงบั้นปลายจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่ง มีหลักมีฐาน มีฐานะที่มั่นคง มีที่ดิน มีบ้าน มีอสังหาริมทรัพย์ มีทรัพย์ มีสมบัติ เอาไว้ให้กับบุตรหลานบริวาร ดังนั้นชีวิตในช่วงบั้นปลาย เฟื่องฟู สะดวกสบาย มีกินมีใช้นะคะ แล้วก็มีบุตรหลานบริวารเนี่ยแวดล้อมอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีคนคอยดูแลดีนั่นเองนะคะส่วนบนเนินหลักทรัพย์นะคะ ตรงบริเวณเนินจันทร์ ตรงบริเวณแบบตรงนี้นะคะ อยู่ภายในอาณาเขตของเส้นชีวิต แล้วมีเส้นที่แยกออกไปทำให้เกิดเป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม นั่นหมายถึงเนินหลักทรัพย์นะคะ มีที่ดินมีบ้าน มีอสังหาริมทรัพย์นะคะ หลายผืนแสดงว่าเป็นคนที่มีทรัพย์มีสมบัติมากมายนะคะ ยิ่งถ้ามีสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเยอะๆ นั่นแสดงว่ามีที่ดินหลายผืนนะคะ มีบ้านมีที่ดินอยู่หลายผืน แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นยาวๆเนี่ย อาจจะหมายถึง เป็นตึกแถวนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามือนะคะ มีเส้นขวางมือลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นขวางมือเยอะๆแบบนี้หมายถึงอุปสรรคปัญหานะคะ ความผิดหวังอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนนะคะ เส้นสำคัญไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตถูกตัด เส้นสมองถูกตัดไม่ดี เส้นใจถูกตัดไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้มีเรื่องของอุปสรรคปัญหาความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ อุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเข้ามาเบียดเบียน การฟ้องร้องการเสียเงินเสียทองมรสุม หรือการที่จะต้องมีอะไรเข้ามากระทบ ทำให้ชีวิตต้องกระเทือนสั่นคลอนนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าถ้าช่วงไหนเรามีเส้นขวางมือ เส้นที่มันตัดกับเส้นชีวิต ตัดกับเส้นสมองหรือตัดกับเส้นใจนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาในชีวิตนะคะ ถ้าช่วงต้นชีวิตเนี่ยมีเส้นตัดเยอะแสดงว่าตอนช่วงต้นชีวิตเนี่ยก่อนวัยสี่สิบอ่ะเราล้มลุกคลุกคลานผ่านเรื่องราวหนักๆความยุ่งยากลำบากนะคะในชีวิตอุปสรรคขวากหนามต่างๆหรือแม้แต่บางคนก็อาจจะเกิดการเลิกลากับแฟนอย่าขาดกันกับแฟนครอบครัวมีความเดือดเดือดเนื้อร้อนใจมีเรื่องของอุบัติเหตุต้องผ่าตัดหรือจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเข้ามาเบียดเบียนนะคะนี่ก็ถือว่าชีวิตตอนช่วง ต้นวัยนะลำบากลำบนมาเจออุปสรรคปัญหามาแต่พอมากลางวัยกลางคนเส้นตัดไม่ค่อยมีแล้วนั่นก็หมายความว่าชีวิตก็เบาขึ้นสบายขึ้นราบรื่นขึ้นอุปสรรคน้อยลงนะคะนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าตรงปลายเส้นเนี้ยนะคะมันมีเส้นลู่ลงนะคะเหมือนรากเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดีนะคะหมายถึงสุขภาพร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนอุดมไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะคะทำให้ชีวิตนั้นไม่พบกับความสุขต้องทุกข์ทรมานอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามารุมเรานั่นเองค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะลายมือพยากรณ์ค่าครูหกร้อยเก้าสิบบาทซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวงบวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือหนึ่งคลิปและในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะสามารถถามได้ห้าคำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะสามารถถามได้ห้าคำถามแล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ยสามเดือนค่าครูสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะเข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ